มาครับมาครับ
มาพี่รอกูด้วย
ระวังรถไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรามีเพื่อนเพียบ
เพื่อนเรียบครับ
ร้านนี้เป็นร้านเดียวที่พี่นุ๊กกินไปสองชิ้นแล้วเผ็ดมากกินไม่ได้โคตรโหดอ่ะ มันแบบโคตรโหดอ่ะพี่หญิงกินได้คนเดียวอ่ะสมใจแล้วใช่ไหม
สมใจแล้วครับมาฉงชิ่งเพราะสิ่งนี้ครับ
คุ้มค่าไหม
คุ้มค่า
พี่หญิง
ครับผม
ตื่นแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับแต่งตัวเสร็จแล้วครับพร้อมไปเที่ยวแล้วครับ
โอ้โห นี่คือวิวที่ห้องพักของเราตอนกลางวัน
ดีมาก
แล้ววันนี้จะพาไปไหนครับ
วันนี้ไปเดินเล่นแค่แถวๆนี้แหละครับหาอะไรกิน
น่าจะเป็นหนึ่งวันเต็มๆที่นี่แล้วก็พรุ่งนี้ก็กินข้าวก็กลับแล้วเนาะ
เออ ใช่
โอเคงั้นไปเดินเล่นกันจ้ะ
จ้ะ แล้วเราจะต้องนั่งสีเขียวไปหนึ่งสถานี ไปเปลี่ยนรถไฟ ที่เจียวชางกู้ไปสายสีแดงนั่งสายสีแดงไปเสี่ยวชิจิ
เราเป้าหมายของเราคือเสี่ยวชิชิ
เสี่ยวชิจิ
อันนี้คือสำเนียงของเราสองคนเองนะฮะซึ่งไม่รู้จริงๆมันเรียกว่ายังไงอ่ะไปซื้อ
Thank you
ถูกมากนะครับสี่หยวนสองคน
คนละสองหยวน
อ่าเหมือนครั้งแรกที่เราเคยลองขึ้นที่คุนหมิงนะราคาประมาณนี้
เออในเมืองสองหยวนหมดเลย
คนที่นี่เราซื้อบัตรก็จะได้แบบนี้นะครับ ตอนเข้าก็ใช้สแกนปิ๊บ อย่างนี้มันก็จะเปิด แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวพอเราจะลงรถไฟเราจะออกเราก็ใช้สอดเอานะฮะ
เก็บไว้
แล้วนี่คือความคึกคักที่แบบโอ้โห หลังจากลงรถไฟฟ้านะครับเรากำลังไปหาข้าวกินที่ทางออกหกคนเยอะมาก แล้วก็ อ๋อ
ของถูกของส่งอะไรเงี้ย
อ่าไปช้อปปิ้ง
อย่าซื้อนี่เสร็จปุ๊บซื้อนี่เสร็จปุ๊บเราก็จะไปเดินเมืองเก่าตรงนี้
ปั๊บ โอ้โหนี่คนที่ที่มาที่ฉงชิ่งจะชอบมาเมืองนี้
อ่าที่มันไฟไฟอ่ะแล้วก็ไปเดินตรงนี้แล้วก็กลับบ้าน
อ่า อ่า อ๋อมันอยู่ติดแม่น้ำถูกไหม
ใช่ก็วันนี้ก็อยู่แถวนี้แหละ
โอเคหนึ่งวันเต็มๆสำหรับที่นี่ฉงชิ่ง
จ้ะ
พี่จะพามาเดินห้างนี้ นี่ New ฉงชิ่ง International Commodity Wholesale Center โอ้ยเป็นเหมือนขายส่งหรือยังไงวะ โอ้แล้วขณะนี้ทางออกรถไฟฟ้าของเราก็จะมีเหมือนศาลามีวัดอะไรเก๋ๆนะ
เป็นวัดวัดเหล่าหาน Temple
โอ้เหรอเราไปดูดิสวยๆ ท่ามกลางตึกสูงต่างหากมากมาย ครับค่าเข้าคนละยี่สิบหยวนค่าเข้าชมไปไหว้พระ
ลู่หาน Temple
กัน
for two
ระหว่างทางจะมีป้าๆขายธูปเทียน
ปาไปหรอ อันนี้
ให้เข้าไปบูชา ด้านไหนกันเยอะพอสมควรนะฮะ สำหรับผู้ที่เสียค่าเข้าก็จะมีธูปและเทียนให้นะครับ แล้วก็ซื้อธูปเทียนเพิ่มเติมก็ตรงนี้ได้นะครับ สำหรับสายมูนะฮะก็สามารถเลือกได้เขาจะมีความหมายแต่ละอันแต่ละสีนะ บอก
ความมั่งคั่งใช่ไหม ซื้อโป๊ยไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ตือโป๊ยไก่อะไรแล้วพระสังพระสังกระจาย
พระสังฆจาย
โอ้ตือโป๊ยไก่ก็มาพัมพาม ใหญ่มากวัดนี้
สวยมาก
เหมือนเป็นพระประจำวัน
ตรงนี้น่าจะเป็นเอ่อนานแล้วนะเนี่ยดูดิ
ใช่อาจจะเป็นหินเก่าที่เก่า นี่น่าจะเป็นของโบราณนะ ที่เขาสลักด้วยหิน
ผนังถ้ำอ๋อที่เขาเขียนข้างหน้าว่าถ้ำไง
อืม
ใช่ไหม
วัดหลัวฮั่นเนี่ยนะคะจะเป็นวัดที่เงียบสงบอยู่ท่ามกลางเมืองใหญ่ของฉงชิ่งเลยนะคะ แล้วตามความเชื่อนะคะที่หญิงไป search มาเนี่ยคือผู้ที่มาเยี่ยมชมเนี่ยจะต้องมาขอพรโดยการใช้มือลูบที่ท้องพระสังกัจจายนะคะ เมื่อด้านหน้าเมื่อสักครู่นะคะ แล้วสิ่งที่ขอเนี่ยมักจะสมหวังและก็เกิดความโชคดีในชีวิต ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองฉงชิ่งนะอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ
โอ้โห ไม่นึกเลยอ่ะ ว่าจะมี
สวยมาก
วัดที่ยิ่งใหญ่แบบนี้อยู่ในเมืองนี้เลยนะ มองจากข้างนอกดูเล็กๆนะเมื่อกี้
ใช่ดูไม่
แต่นี่ใหญ่และสวยมีทั้งซ้ายและขวาแล้วยังมีเข้าไปอีกอ่ะ ครับวัดนี้สวยมาก เราไม่ได้ถ่ายด้านในเพราะเขาห้ามถ่ายนะฮะ นี่เราเดินออกมาด้านหลัง ต้นไม้ แล้วก็ตัววัด อยู่ท่ามกลางคอนโดมิเนียมออฟฟิศบิลดิ้ง ยังดำรงไว้ซึ่งความสวยงาม
พอชมวัดเสร็จก็มาหาของกินที่ห้างจอยฟูข้างวัดเลยนะคะ
ห้างที่เราอยู่เนี่ยที่เมื่อกี้เห็นวัดที่เราไปไหว้พระกันเลยครับเขามี display ให้มองเห็นวิวแบบนี้เลยนะ
ชั้นบนของวัดเราไม่ได้เดินขึ้นมาเลย
น่ารักมาก เป็นประเทศที่แบบ รวมวัฒนธรรมแล้วก็ความทันสมัยมาอยู่ด้วยกัน โคตรเก๋ ร้านน่ากินมากเลยนะครับ
ร้านมีน้ำร้อนให้
อยู่อยู่ชั้นสี่ของ Joyful Plaza เลยนะฮะเขาเขามีน้ำจิ้มให้เราตักเองนี่น้ำจิ้ม
อันนี้นะ
ผงนี่ใช่ไหมสำคัญเลยอ่ะใส่เยอะงั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมให้โน้ตใส่น้อยก่อน
ผงเนี่ยสำคัญผงเนี่ย
เฮ้ยผงชูรสเยอะไป ไอ้บ้านี่ผงชูรส
เอาจริงเหรอ อันนี้เกลือ
กินงี้ปวดหลังตายเลย
อันนี้เกลือ
ผงชูรสเนี่ยเป็นเกล็ดๆนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
เพื่อนๆครับ
ขอดู
หน้าตาเริ่มดูดีแต่รสชาติไม่รู้เป็นยังไงนะของพี่
อ่า
ที่นี่เขาเรียกซุปอะไรนะหัวไชเท้าเปรี้ยว อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกแฮมมีเกี๊ยวมีผักนะครับวุ้นเส้น เดี๋ยวมีเป็ดปักกิ่งมาอีก ที่นี่เขาเรียกเป็ดปักกิ่งขนาดแท้มันไม่ได้กรอบๆแบบที่เหล่าจีนบ้านเรา
โอ้
เดี๋ยวยิงมาโชว์กล้องด้วย
เอาละ อ๋อ
อ๋อนี่ครับ
แล้วก็ห่อ
เหมือนบ้านเรานะ แต่มันจะไม่กรอบๆมาเชี่ยเชี่ย
เออเชี่ยเชี่ย เออลุงก็ใส่ใจดูแล
สมแล้วที่ ยังไงครับ โชว์กล้องเลย
อืม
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 มาเชี่ยเชี่ย อิ่มแล้วมือนี้หมดไปเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อย
เก้าสิบแปดอยู่เออหนึ่งร้อยสิบเพราะว่าสั่งน้ำเพิ่มมาอีก
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบหยวนอ่า นั่นแหละ เซตเมื่อกี้คือเก้าสิบแปดหยวนคุ้มแล้วเนี่ย
เมื่อกี้อ่ะเขาเก้าสิบแปดแล้วเราจ่ายแบงค์ร้อยแล้วมันต้องทอนประมาณเหรียญหยวนนิดๆอ่ะ
อ่า เออ
เขาไม่มีเหรียญทอนเลยอ่ะสมมติเขาเขาไม่ใช้เงินกันเลยเนาะที่เนี่ยแบบหมายถึงไม่ใช้เงินสด
เขาจะให้น้ำให้ได้เลย เออ เออ
เขาก็จะให้น้ำแบบโค้กมากระป๋องนึงอะไรอย่างเงี้ย
แทนเงินทอนกันอะไรเงี้ย
เออแทนเงินทอนโห
ซึ่งซึ่งน้ำจริงๆก็สิบหยวนแล้วนะ
เมื่อกี้เออใช่
เออ
ในร้าน
ยิ่งเมืองเจริญนะครับ ห้องน้ำห้องท่าก็ยิ่งดี นะครับสบายใจได้ ห้องส้วม แต่จะมีกลิ่นบุหรี่บ้าง บางคนชอบมาแอบมาดูดบุหรี่ที่นี่ เพราะว่าเหมือน เหมือนในเมืองในเมืองเขาจะห้ามดูดบุหรี่ในที่สาธารณะนะ ไม่เห็นคนดูดเลยแปลกดี เนี่ยแต่ในห้างจะมีกลิ่นบุหรี่อยู่ในห้องน้ำเขามาแอบดูดกัน
มาดูดู
การสั่งกาแฟเป็นกิจวัตรประจำวันครับ แล้วก็สั่งยากเหมือนเดิม แต่ว่าก็สั่งได้เพราะพนักงานก็เหมือนเดิมครับ ทุกคนน่ารัก
ร้านนี้ไม่ยากนะคะทุกคน ร้านนี้เราสามารถสั่งได้ แต่ว่าแค่ไม่รับเงินสด จ่ายผ่าน Alipay ได้
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องเข้าแอป
ไม่ต้อง login ไม่ต้องเข้าสั่งผ่านแอป
ไม่ต้อง WeChat ด้วย Alipay ได้
เพราะฉะนั้นมากินเลยนะจ๊ะ ม้าโพนี่สีส้มเนี่ย
นี่นาวาโนวาคอฟฟี่เนี่ย นาวา
แต่ตอนนี้เรากินโค้กก่อน
นี่นี่เขาเปิดตัวเป๊ปซี่ใหม่ไม่โค้กเขาบอกว่าเกิดมาเพื่อฆ่าโค้กนี่เป็นตัวที่ซ่ายิ่งกว่า แต่
เกิดมาเพื่อฆ่าโค้ก
แต่กินแล้วมันก็ซ่าขึ้นนะ
มันแบบ มันมีแก๊สเยอะนะ
เออ ไม่รู้บ้านเราจะมีไหมนะ เดี๋ยวรอดู ว้าวได้แล้ว อันนี้คือลาเต้ชีสเหรอ
เออทำไมเขาเดี๋ยวนี้เขาทำเป็นกระดาษแปะไว้ข้างบนเห็นปะ
ถามน้องสิ
กันหกเหรอ
คุยกันรู้เรื่องไหม
โอ้
น่ารักมากเลยครับนี่แล้วก็อยากนั่งแนวแคมปิ้งก็ตรงนู้นก็มีนะเอาดอก็มีนี่ที่ให้ดู ร้านนี้น่ารักอ่ะเป็นแนวแบบอะไรวะม้าโพนี่แมวหมา
ชอบเนาะนาวว่านาวว่า
ไม่รู้ไม่รู้ความหมาย ถ้าเราเก่งภาษาจีนนี่แม่งคงสนุกกว่านี้แค่นี้ก็สนุกละ ชน
ต้องคลุกเข้ากันก่อน
โอ้ยข้างล่างเป็นชีสขาวๆเนี่ย เค็มเค็มมันมันๆไม่ใช่นมปกติทริปนี้พี่นุขอเพิ่มน้ำหนักสามกิโล เดี๋ยวกลับไปค่อยว่ากัน
ไม่อร่อยอ่ะ
กรุณาอย่าจัดทริปบ่อย คุณพี่หญิงจัดทริปทุกเดือน
อุ้ยชีสอร่อยมากเลย แล้วถูกกว่าด้วยนะ ถูกกว่าอีลักอินคอฟฟี่
นี่สิบเก้าหยวนอะไรก็
ลักอินคอฟฟี่สามสิบแปด
อันนี้ก็เก้าสิบห้าบาท
อืม
แก้วละเก้าสิบห้าบาท อ๋อลักอินเป็นแก้วเป็นร้อยนะโอ้ไปแล้วครับ ประตูน้ำฉงชิ่ง
แดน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 
สุดยอด เอาที่ตัดเล็บห้าอัน โอ
โด่งมาก้น่าดู
ของเยอะมาก แล้วก็แบบแบบว่าน่ารักนะ โอ้ตื่นตาตื่นใจนะ
เพียบเลย
คล้ายๆคลองถมสะพานเหล็กนะ
เออ
ซื้ออะไรอีกแล้ว โหเพลินเลยอ่ะ ตลาดนี้
ยี่สิบเก้าหยวนอ่ะ ดูดิ
อ่า
ผ้าหนาด้วยเออ
ร้อยห้าสิบบาท
ผ้าหนา
ตลาดที่นี่มันแบบหลากหลายนะ ไม่ได้เป็นสินค้าซ้ำๆนะ ราคาก็ดีเออ น่าเดินอยู่ อ่า นี่มาเป็นชั้นสามชั้นสี่เป็นของตกแต่งบ้านโคตรเพลินหมดเลย ยิ่งกว่าโฮมโปร ราคาแบบว่า
คืออยากขนกลับบ้านได้มากเลยอ่ะ
<laughs> แต่แม่งชิ้นใหญ่ ราคานี่โฮมกูมากอ่ะ เนี่ยดูดิ ปกติเราซื้ออย่างนี้ที่โฮมโปรก็จะอีกราคาหนึ่ง
เนี่ยสี่สิบห้าบาท
นุ่มๆ อันนี้ใส่นอนในห้องฮะสิบห้าหยวนก็เจ็ดสิบ
เอ้ยเท่าไหร่นะเจ็ดเจ็ดสิบห้าบาท
ห้าบาทโดยประมาณ รองเท้าบูทเด็กก็มีนะเนี่ย พี่หญิงเฮียต้องใช้ไหมเฮียต้องใช้ไหมรองเท้าบูทมันมากถุงเท้าเป็นแพ็คนี้
ต้าซื้ออูสิบ
แพ็คหนึ่งกี่คู่วะ แพ็คหนึ่งสิบคู่กี่บาท
สามสืออู่
กี่บาทสามสิบ
สามสิบห้าคูณห้าร้อยเจ็ดสิบห้า
อ๋อ ร้อยเจ็ดสิบก็ถูกอยู่ดีอ่ะโคตรถูก
หาร
น่ารักผ้าหนาด้วยนะไม่ให้ผ้าบางๆแบบนี้
หาร สิบสิบคู่สิบ
ซื้อพัดลมแบบนี้ครับไปให้ยายให้หลานหน่อยครับโคตรแจ๋วอ่ะ เสียบ ยู เอส บี ชาร์จพัดลมเด็กๆคนไหนชอบนะครับมาที่จีนนะครับบ้านเรามีเปล่าไม่รู้นะ มีสามลำดับนะเป่าเข้าหน้าเลยโอ้เย็นสดชื่นเก็บอยู่ก็ช็อปเพลินมากเพราะของเยอะมากครับสำหรับที่นี่โคตรสนุกชื่อตึกอะไรจะไม่ได้ละเดี๋ยวเอาไปดูข้างหน้าให้ทีแต่ว่าตอนมารู้สึกจะบอกไปแล้วนะ พี่หญิงก็จ่ายตังค์มันมากเนี่ยใช้ Alipay ใช้ WeChat ที่นี่เขาเรียก WeChat ว่า WeSing นะ WeSing
หลังจากช้อปปิ้งกันเสร็จนะคะ เราก็เดินมาที่หงหยาต้งหรือหงย่าดงเนี่ยนะคะ มันห่างกันแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเองนะคะ เดินมาใกล้มาก ซึ่งเป็นไฮไลท์อันดับหนึ่งของการมาเที่ยวเมืองฉงชิ่งนี่เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูการตกแต่งไฟยามค่ำคืนของเขานะคะ โอ้โห สวยตะลึงกันเลยทีเดียวนะคะ
ที่เราอยู่คือฝั่งที่เป็นแบบเหมือนบ้านเก่าๆแล้วไฟสวยๆใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องออกไปตรงสะพานแล้วถ่ายถ่ายรูปย้อนกลับมา
โอ้มีลงมาใต้ดินอีกเหรอวะเนี่ย นี่จากถนนเมื่อกี้เลยนะข้างบนต่อเนื่องมีบันไดลงมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ห้องน้ำสาธารณะแล้วพี่หญิงก็ตะโกนเรียกให้หนูรออยู่ข้างบนโอ้มันเป็นเมืองข้างล่างเลยวะนี่ ไต่ลงไปตรงแม่น้ำได้แน่เลย บ้าไปแล้วของกินของขายเพียบอีกแล้วคือเมืองที่สุดยอดมากๆเลยที่นี่อ๋อนี่ไงมันพอโผล่อีกชั้นหนึ่ง เฮ้ย เหมือนไอติมที่ตุรกีเลย
来尝一下个跟蒜免费品尝。
นี่ก็กินขนม โอ้นี่มีพาสปอร์ตให้ปั๊มนะปั๊มพาสปอร์ตอย่างนี้อย่างนี้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินไหมกินไหม จากเมื่อกี้เราลงลิฟต์มาที่ชั้นล่าง อันนี้ชั้นที่ติดกับแม่น้ำแล้วสุดยอดมากๆครับ
โอ้โห
อ๋อนี่ที่คนมาถ่ายรูปกันตอนคืนไฟสวยๆเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะแต่ถนนอันนั้นอะ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย สวยมาก
ไปเดินไปเดินไปเนี่ยเหรอ
มันคือที่ไหนอันเนี้ย
มันคือ โยหลงตาด้ายง
อะไรนะเอาใหม่
เดี๋ยวหาก่อนสิถามให้เตรียมตัวก่อนสิ
ไม่ต้องเตรียมตัวของเราสดๆแบบนี้ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายก็คือกลางวัน
หงต้ากลางคืนกลางคืน
แบบนี้ไม่ค่อยมีก็จะเป็นกลางคืนแล้วก็เห็นไฟที่อาคารเนี้ยที่เป็นเหมือนโอทาวเนี่ยนะ
กลางวันมาเดินเล่น
เออไปเดินไปเรื่อยๆ
แล้วแล้วน้ำตกนั่นน่ะเดินเข้าไปได้ด้วยนะเห็นปะเห็นปะ
เออว่ะ มีคนอยู่ตรงนู้นด้วย คนโน้นตรงโน้นก็อยากลงมาตรงนี้
ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก
หมายถึงหมายถึงว่าสถานที่เหรออ๋อ
ถ้วยถ้วยผลไม้เนี่ย
เดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปที่ถนนฝั่งโน้นข้ามไปสู่แม่น้ำนะฮะตรงนี้จะมีคนขายแบบชุดขายทัวร์แบบ costume เหมือนที่ลี่เจียงเยอะมากเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเขาก็มีขายชุดแบบนี้นะ
แต่ดูเป็นวัยรุ่นนะสาวๆเนาะ
ใช่ นั่นแหละจริงๆอยู่บนนี้ถ่ายรูปกลับไปก็ได้แล้วเนี่ย
โอ้ เห็นแล้วท้อมากเลย
อ๋อเขามีไว้ให้ลิงถือ
ทำไมอ่ะ
ก็เขามีไว้ให้ลิงถือนั่นแหละ
นั่นมันจะมอง
โอ้คนก็มาชมวิวตรงนี้นะ
ฮะ
ปุ๊บ
买票没有啊？
หมายเที่ยว
คุณลุงจะเป็นคนดูแลท่าเรือตรงนี้นะครับก็จะเป็นขายทัวร์อยู่
พิงผู้ตง พิงผู้ตง
我就说坐游船买票没有？去那边坐游船。
คุยกันรู้เรื่องเหรอ
นั่งเรือแปดนั่งเรือแปดสิบแปดไม่มีข้าวไม่มีอาหาร
อ๋อนั่งเรือชมวิว
นั่งชมวิวเฉยๆอย่างเงี้ย
แต่เรือลำใหญ่มากเลยนะ
เชียร์เชียร์
อ่าสรุปพูดพูดชื่อนี้ชื่ออะไรเนี่ยอุตส่าห์ดันด้นมา
หงย่าตง
หงย่าดงหงยาดง
หงย่าดง
หงยาดงนะครับตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้เป็นทำเป็นเหมือนโอทาวนะกลางคืนสวยมากจะเห็นหลายคนชอบถ่ายรูปมาเวลามาที่ฉงชิ่ง แล้วก็ด้านซ้ายนะครับหรือว่าตรงข้ามโอทาวเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบท่าเรือนะครับ ใครจะนั่งเรือชมวิวนะครับเนี่ยก็จะมีคนอยู่บนนะลำนั้นอ่ะก็พร้อมที่จะปล่อยคนละกี่หยวนนะ
แปดสิบแปด
ไม่มีอาหารนั่งเฉยๆเลยเหรอไม่มีน้ำด้วยเหรอรู้ป่ะหรือว่ายังไม่แน่ใจ
คิดว่าไม่มีเพราะว่าถามเขาว่าเย่าฟ่านมาเอ้ยโหย่ฟ่านมาเขาบอกไม่โหย่
เจียวฟ้านคือข้าว
มีข้าวไหม
แต่แต่น้ำมันก็ล่องก็ไม่สวยนะแต่มันจะได้เห็นวิวซ้ายขวาที่เป็น
มันมันจะจริงๆอ่ะเออถ้าเขาเปิดไฟ
ที่เป็นตึกเป็นอาคารสวยๆอะเนาะ
เปิดไฟมันจะสวยมาก
อ่ามื้อเย็นครับมื้อดึกก่อนกลับบ้านเราพามากินชาบูถ้ามาฉงชิ่งเมืองแห่งหมาล่าต้องมากินชาบูเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับร้านนี้ก็เป็นร้านดังที่อยู่กับริมแม่น้ำ แล้วก็สวยมาก ส่วนชาบูจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะโอ้โหดูทางขึ้นซะก่อน ว้าวอลังการมาก โอ้พี่หญิงแอบสั่งมาก่อน
ที่สั่งไปครบหรือยังคะ
ว้าว ดูน่ากินมากอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมีมาอีกเอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
โอ้มันหน้าตาดีมากเลยใช่เลือดเป็ดเหรอ
มันเหมือนเหมือนเจลลี่เลยอ่ะ
ฉงชิ่งนี่เขาว่าเป็นเมืองแห่งอะไรครับ
ต้นต้นต้นแหล่งกำเนิดหมาล่า
โอ้
ยืนอธิบายตั้งนาน
กินต้นตำรับกินมาหลายร้านร้านนี้เป็นร้านเดียวที่พี่นุ๊กกินไปสองชิ้นแล้วเผ็ดมากกินไม่ได้โคตรโหดอ่ะ มันแบบโคตรโหดอ่ะพี่หญิงกินได้คนเดียวอ่ะ เผ็ดแบบลิ้นชาชาเสร็จแล้วแม่งเผ็ดจริงๆปกติมันจะเผ็ดแค่ลิ้นชา อันนี้ทั้งเผ็ด มากจะสำลัก กินไปสองชิ้นน่ะหยุดเลยอ่ะแล้วก็ลิ้นชา ครบทุกอย่างนี่คือฉงชิ่งเมืองแห่งชาบูหม้อไฟมาล่าของแท้ครับ โคตรเฟี้ยว มาลองกันเองนะฮะก็มีหลายร้านให้เลือกนะฮะหรือจะมาร้านที่เรามาก็หาไม่ยากอยู่ตรงกลางของอาคารนี้เลย โอเค
สงสารพี่นุเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นุ้ยค่อยไปหาของทอดอร่อยๆกินชุบเรียบร้อยครับอิ่มแป้ครับเผ็ดมาล่าสะใจพี่หญิงมากมื้อนี้เบ็ดเสร็จโดนไปกี่หยวนครับ
สองร้อย
สองร้อยหยวนก็มื้อนี้หนึ่งพันบาทอ่ะกินบ้านเราก็ประมาณนี้อยู่แล้วแพงกว่าด้วยเผลอๆ
เอาสิข้ามถนนกันตรงนี้เลย
เอาไป
ไปเหรอเดี๋ยวมันสูงมันสูงตั้งหลักก่อน
สูงอ่ะ
สูง
โอ้ดูดิดูดิดูดินี่แหละครับพี่จีน
คือทุกคนมาผิดนะครับทุกคนมาผิด
<laughs> มาครับมาครับ
ทุกคนมาผิดรอกูด้วย
ระวังรถไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรามีเพื่อนเพียบ
เพื่อนเรียก
และนี่คือฝั่งที่เราจะไปกันนะครับ สุดยอดแล้วครับ
ดูสิ
ขึ้นไปเลยครับ
คนเตรียมตัว
อะไรทุกคน
เตรียมตัว
ดูดู
แทนแทนไม่จะให้ดูกล้ามน้องแทนจักรแลจักรแล เห็นวิวไหมคะ
และนี่คือหงหยาต้องยามค่ำคืนนะคะ เป็นไงคะ สวยอลังการสมชื่อไหมคะ ไม่เสียชื่อพี่จีนจริงๆนะคะ จริงๆเขาเป็น shopping mall นะคะ อยู่ริมแม่น้ำแล้วเขาก็ตกแต่งให้เป็นสไตล์โรงเตี๊ยมจีนโบราณนะคะ
ด้วยวันนี้นะฮะวันสุดท้ายคืนสุดท้ายของฉงชิ่งที่นี่นะฮะและที่นี่คือหงยาใช่ไหมหงยาลง
ยาดง
ฮะ สวยมากครับดูสิครับด้านหลังเราไปพี่หญิง สมใจแล้วใช่ไหม
สมใจแล้วครับมาฉงชิ่งเพราะสิ่งนี้ครับ
โอเค คุ้มค่าไหม
คุ้มค่าครับวิวสวยครับ
โอเคงั้นก็ กดไลค์
กดแชร์กด subscribe กดให้ด้วยนะครับ
กด อย่าลืมกด Super Thanks นะ
โอน Super Thanks นะครับโอนห้าบาทสิบบาทเอาหมดนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายแปะกล้องหาย
เดินมาจากหงย่าตรงเมื่อกี้นิดเดียวนะเราไม่ได้ตั้งใจเลยนะ มาเจอไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้อะไรก็ไม่รู้ไปดูกันก่อน
วันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ กับทริปจีนทริปนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ลาว คุนหมิง ลี่เจียง แชงกรีล่า ฉงชิ่ง ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะคะ บอกได้เลยว่าทริปนี้เราประทับใจและสนุกมากๆนะคะ ประทับใจคนจีนและประเทศจีนมากๆ ยังไงก็หวังว่าจะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย